เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 หน้าตัวเอง ที่เป็นแบบนี้สดๆร้อนๆเลยอะเมื่อคืนอะผีอำจะสู้กับผีอำได้ไหมอะสู้ไหมก็สู้ฮะผีอำ ในช่วงหนึ่งของชีวิตครับหลายคนเนี่ยคงจะเคยเจอเหตุการณ์ในช่วงเวลานอนหลับตอนกลางคืนที่มีลักษณะอาการอึดอัดหายใจไม่ออกเหมือนมีอะไรบางอย่างมากดทับบ้างก็ได้ยินเสียงแว่วที่ข้างหูบางทีลืมตาตื่นมาเห็นภาพหลอนโบราณเขาบอกว่านี่คือผีอำปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาผีอำเนี่ยส่งผลกระทบต่อชีวิตไม่น้อยเลยเพราะ
ทำให้เรานอนไม่พอตื่นมาแบบอ่องๆคิดงานไม่ออกโดนเจ้านายด่าลืมนัดสำคัญกับแฟนแฟนบอกเลิกวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง
เป็นเศร้าแล้วสรุปว่าผีอำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ล่ะครับถ้ามาดูในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 ครับให้คำจำกัดความของผีอำไว้ว่าเป็นอาการที่ปรากฏขึ้นเมื่อเวลานอนเคลิ้มหลับไปและคิดว่ามีคนปลุกปล้ำหรือยื้อยุดฉุดกระชากให้มีอาการเหนื่อยหอบจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับซึ่งอาการผีอำเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่มันเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกเหตุการณ์คล้ายกันครับกับเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศเวียดนามมีผีตนหนึ่งที่ชื่อว่าผีบองเอครับเป็นเงาดำๆที่มักจะปรากฏตัวในแบบคร่อมล่างและกดทับมนุษย์ไม่ให้ขยับตัวถัดขึ้นไปหน่อยครับเป็นผีที่ประเทศจีนครับมีชื่อว่าผีกุยย่าเจินที่คนจีนหลายคนเนี่ยเจอตอนหลับในรูปแบบการนั่งทับอกทุกครั้งจนคนที่เจอเนี่ยบ่นทุกครั้งว่าเก้าอี้มีไม่รู้จักนั่งมานั่งทับอกวะอยู่ไล่ส่วนในประเทศแคนาดาครับก็จะมีตำนานผีผู้หญิงแก่ๆคล้ายแม่มดที่ชอบมาแกล้งมาทำร้ายเด็กเวลานอนหลับตลอดครับซึ่งอาชีพที่พบเจอผีอำบ่อยๆเนี่ยมักจะเป็นแอร์โฮสเตสพนักงานรักษาความปลอดภัยพยาบาลแพทย์หรือแม้กระทั่งนักเดินทางครับตามความเชื่อโบราณเนี่ยอธิบายว่าอาการผีอำเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเราไปนอนอยู่แปลกที่แล้วก็ไปนอนทับที่ทางของใครเข้ามาแกล้งมาหยอกมาหลอกให้ฝัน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  แล้วก็มาเล่นด้วยนั่นเองล่ะครับ
หรือจะไม่เล่นก็ได้นะ
ในทางไสยศาสตร์เนี่ยเขาว่ากันว่ามันคือผีแต่ในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้แบบนี้ครับซึ่งผีอำเนี่ยเป็นอาการผิดปกติของร่างกายในระหว่างการนอนหลับประเภทหนึ่งครับที่เรียกว่า sleep paralysis ซึ่งจะเกิดขึ้นใน 2 ช่วงด้วยกันก็คือช่วงใกล้จะหลับครับจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้สึกตัวอาจจะมีเพียงอาการที่รู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้เพียงเท่านั้นครับแต่ผู้คนที่มีอาการ sleep paralysis กว่า 75% เนี่ยมักจะมีปัญหาในช่วงเวลาที่ใกล้จะตื่นเพราะอาการที่ตามมาหลังจากสะดุ้งตื่นเนี่ยจะมีอาการแน่นอกอึดอัดหายใจไม่ออกครับขยับตัวไม่ได้พูดไม่ได้คืออาการตรงกันกับการถูกผีอำเป๊ะเลยแต่ก็ยังมีข้อถกเถียงสำหรับคนที่เชื่อเรื่องผีต่อครับว่าจะอธิบายยังไงทั้งเรื่องร่างกายที่ขยับไม่ได้พยายามพูดออกเสียงยังทำไม่ได้เลยบางครั้งนะครับหลับๆอยู่เนี่ยมีกลิ่นแปลกๆอีกพอฝืนลืมตาตื่นขึ้นมาปุ๊บเห็นผีปั๊บหรือหลายคนครับพยายามสู้ด้วยการสวดมนต์ท่องคาถาชินบัญชรแทนที่ผีจะกลัวแม่ยัง challenge ท่องตามเราต่อเฉยเลย อุบะธรรมดาที่ไหนวิทยาศาสตร์แบบไหนจะมาอธิบายเรื่องนี้ได้ได้ดิเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองรู้กันใช่ไหมครับว่าสมองเนี่ยทำงานควบคู่กับหลายๆระบบในร่างกายไม่ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสความทรงจำการมองเห็นการรับรู้กลิ่นและเสียงถ้าสมองคนเราเกิดทำงานผิดปกติหรือขัดข้องเข้าหน่อยการมองเห็นภาพหลอนเป็นรูปเป็นร่างเป็นกลิ่นเป็นเสียงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกอาการนี้ว่า hypnagogic hallucination นี่ครับมีงานวิจัยครับเขาบอกไว้ว่าอาการผีอำเนี่ยเกิดจากความเหนื่อยล้าในแต่ละวันครับซึ่งเกิดได้จากการที่คนเราพักผ่อนไม่เพียงพออดหลับอดนอนเดินทางหลายที่ jet lag หรือว่าแม้กระทั่งความเครียดสะสมครับซึ่งไอ้ความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้สมองในส่วนที่ควบคุมจิตสำนึกครับมันตื่นขึ้นในขณะที่ร่างกายของเราเนี่ยกำลังหลับอยู่นั่นเองแหละครับซึ่งสาเหตุเหล่านี้แหละครับมันเลยไปสอดคล้องกับอาชีพที่ถูกผีอำบ่อยๆที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าจะใครมีพฤติกรรมนอนน้อยแต่นอนนะหรือว่าเครียดสะสมบ่อยๆเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงที่จะถูกผีอำได้ง่ายครับแล้วไงครับก็ในเมื่อพฤติกรรมเนี่ยมันอาจจะยังเปลี่ยนไม่ได้แต่การถูกผีอำบ่อยๆเนี่ยมันก็เกินจะรับไหวนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะสู้ยังไงกับมันดีครับหากคุณใช้วิธีห้อยพระก็แล้วสวดคาถาชินบัญชรก็แล้วยังไม่หายจากอาการผีอำเลยอย่าไปยองครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอกับกระบวนท่าขจัดผีอำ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  กระบวนท่าที่หนึ่งกระพริบตาปราณวารีในขณะที่เราถูกสตันร่างด้วยอาการ sleepparalyssis กึ่งหลับกึ่งตื่นครับให้เราตั้งสติถึงอวัยวะเล็กๆที่ขยับได้หนึ่งในนั้นคือเปลือกตาครับกระพริบตาให้ถี่เข้าไว้ให้ถี่เข้าไว้เพื่อกระตุ้นให้สมองเนี่ยรู้ตัวตื่นขึ้นมาสลายพิษอัมพาตให้ร่างกายขยับได้กระบวนท่าที่สองลมหายใจ ผกผันถ้าหากอวัยวะเล็กๆอย่างเปลือกตาเนี่ยมันยังขยับไม่ได้ครับให้ลองกลั้นหายใจเพื่อแจ้งเตือนให้กลไกสมองเนี่ยเปิดโหมดเอาชีวิตรอดถือเป็นการปลุกสมองให้กลับมาทำงานอย่างเต็มระบบด้วยครับกระบวนท่าสุดท้าย gadget กึกก้องก่อนนอนครับให้ตั้งค่าสมาร์ทวอทช์ให้แจ้งเตือนหรือสั่นเมื่อ heart rate เนี่ยพุ่งสูงปรี๊ดเป็นการทำสัญญา MOU กับเทคโนโลยีปลุกเราให้เราเนี่ยหลุดออกจากอาการผีอำหรือ sleepparalyssis ได้นั่นเองครับต่อไปฉันก็คงเหงาเพราะไม่มีใครมาอำฉันแล้วสินะ
กระซิกกระซิก
ซึ่งในความเป็นจริงนะครับกระบวนท่าทั้งหมดเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ทางออกอย่างถาวรครับถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับต้องนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเยอะๆเพียงเท่านี้ครับคุณก็จะบอกลาอาการผีอำได้แล้วก็นอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มรวมถึงออกไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของผีอำนะครับหรือ sleep paralysis นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยอันนี้มิอาจก้าวล่วงได้นะครับ แต่ก็จะมีวิธีการมองอีกแบบหนึ่งก็คือการมองแบบ STEAM ครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมองโลกได้อย่างน่าค้นหาและก็น่าสนใจ เพื่อค้นหาเรื่องราวใหม่ๆบนโลกใบนี้นั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปติงต้องแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อให้เราครับชาว Thinkต๊องต้องThink ครับไขเรื่องราวใหม่ๆ มาให้รับฟังกัน อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า See you again next time แหมผีฝรั่งซะด้วย